ครับผมสวัสดีครับพบกันช่องหนุ่มหนองคายอีกคลิปหนึ่งนะครับ พี่น้อง ก็มื้อนี้ มีโอกาสนะครับ ได้สั่งซื้อมีดพับนะครับ มีดพับยี่ห้อ Spyderco นะครับ รุ่น Dragonfly 2นะพี่น้อง อ้าวให้ทายว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะผมซื้อของปลอมมานะครับ ให้เบิ่งครับตัวใดของแท้ตัวใดของปลอมพี่น้องเดี๋ยวผมจะเฉลยนะ ว่าตัวไหนแท้ตัวไหนปลอมนะครับ เอาพลิกให้ดูอีกด้านหนึ่ง มีจุดสังเกตอยู่เด้อ มีจุดสังเกตอยู่ นะครับ เบิ่งดีๆ ตัวไหนของแท้ตัวไหนของปลอมพี่น้องเอา ดูดีๆดูชัดๆนะครับเบิ่งชัดๆ นี่ ครับผม พอสิเดากันออกยังครับว่าตัวใดของแท้ตัวใดของปลอมพี่น้อง เดี๋ยวผมเฉลยได้ จะเฉลยนะครับ ตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำ ตัวนี้ของแท้นะครับราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท ซื้อจากร้านแดงรัสเซียนะครับ ซื้อในเพจเขานั่นแหละครับผม นี่ของแท้นะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ครับผมตัวนี้ งาน OEM นะครับเป็นของ Copy นะครับ แต่ว่าโอ้โหทำเสมือนเลยนะคือแล้วล่ะถ้าบ่สังเกตดีๆถ้าคนที่บ่เคยเล่นมีดนะครับคนที่ไม่เคยเล่นมีด Spyderco นี่ จะไม่รู้เลยว่าอันไหนของแท้ของปลอมนะครับ เพราะว่าเหมือนมากๆนะแต่ก็มีจุดสังเกตอยู่คือจุดสังเกตนะครับ หมุดนะครับหมุด2ตัวนี้นะครับถ้าของแท้นี่ ของแท้จะไม่มีรูน็อตนะครับรูน็อตจะจับที่ฝั่งนี้นะครับ นี่เด้อจุดสังเกตแรกนะครับ จุดสังเกตที่2นะครับ โลโก้นะครับโลโก้แมงมุมนะครับหรือบางคนโลโก้เอ็นโลโก้เห็บหมานะพี่น้อง <laughs> ของ Copy จะไม่ชัดนะครับจะยิงเลเซอร์มาแต่ไม่ชัด แล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าของแท้นะครับของแท้จะคมชัดนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือครับผม ตัวหนังสือของ Copy เนี่ยตัวนี้ จะเป็นยิงเลเซอร์มานะครับยิงเลเซอร์มา ไม่ใช่สแตมป์นะครับ นี่ยิงเลเซอร์มา Seki City Japan นะครับตัวนี้ Spyderco VG10 เป็นรหัสของเหล็กนะครับ ตัวนี้ เป็นยิงเลเซอร์ ถ้าของแท้นะครับของแท้ตัวนี้ จะเป็นสแตมป์มานะครับเป็นเครื่องกดทับมาจะเป็นหลุมนะพี่น้องเป็นบุ๋มบุ๋มนะครับนี่เป็นห้อยบุ๋มบุ๋มลงไปนะครับ เนี่ยเป็นบุ๋มบุ๋มลงไปนะครับ มือสัมผัสมือหูเลยนะครับ แล้วก็เนื้อวัสดุนะครับเนื้อวัสดุเนื้อเหล็กตัวนี้เหล็ก VG10 นะครับของแท้ VG10 ของ Copy นะครับ ของ Copy ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กเกรดใดนะ คือ4ประมาณ 8CR13 นะพี่น้องแต่ 8CR13 MOV นี่มันเทียบเท่ากับเหล็ก 440C นะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ น่าจะเป็น 5CR นะครับเหล็กเกรดต่ำนะครับ 5CR 5CR 13 MOV นะครับคือเหล็กพอใช้ได้นะครับ ซึ่งผมซื้อมาในราคา 260 บาทนะ ของสำเนานะครับ ราคา 260 บาท สั่งจากร้านค้าสีส้ม นะครับ ใช้เวลา 3 วันมาถึงนะครับ 3 วัน แต่ว่าก็ถ้าว่า แหมมัน เบิ่งแทบจะบ่ออกแล้วนะพี่น้อง มันเหมือนกันมากเลยนะ มันเหมือนกันมากเลย แต่ว่าความละเอียดนี่ก็ยังว่านะครับ ของ Copy เนาะกับของแท้นะครับ ความเนียนนะครับ ความเนียนของด้ามนะครับ ของด้าม หรือแม้กระทั่งของตัววัสดุทำใบมีดนะครับ มันก็มีข้อแตกต่างอยู่นะ แต่พูดถึงว่าสำหรับคนที่ไม่เคยสัมผัสของแท้ นะครับ ถ้าไม่เคยสัมผัสของแท้นี่คือไม่รู้เลยนะ แทบจะไม่รู้เลยก็ว่าเขาว่าของแท้กับของแท้นะครับ นี่มาดูตัว grip เหน็บนะครับ ตัว grip เหน็บ ตัวนี้สแตนเลสนะครับ ของแท้สแตนเลส ของก๊อปไม่แน่ใจนะอาจจะสแตนเลสด้วยกันพี่น้องนะ ตัวนี้หมุด นะครับ หมุดดาวนะครับ หัวดาวหัวทอกเนี่ยหัวดาว เหมือนกันนะครับ หัวดาวเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างก็คือนะครับ เนี่ย ที่แตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ จุดที่แตกต่าง หมุดตัวนี้ไม่มีหัวน็อตนะครับ มีฝั่งเดียวนะ แต่ด้านนี้มีหัวน็อตนะครับ กะเพิ่นกะทางบริษัทกะคือสิจงใจแบบ อยากให้ไม่เหมือนละมั้งเนาะหรืออาจจะ ถ้าจะทำให้เหมือนผมว่าเขาทำได้นะเฮ็ดได้นะพี่น้อง แต่กะคงจะบ่เฮ็ดเพราะว่าอาจจะกลัวลิขสิทธิ์นะครับ เป็นไปได้เนาะตั้งใจก๊อปมาซะ เหมือนเลยอะ่ะ แต่ว่าความ smooth ก็ เวลาเก็บความ smooth ก็ นะครับก็บ่ปานใดพี่น้อง แล้วตัวนี้นะครับเนี่ย ไม่สนิทนะ ตัวนี้ปิดไม่สนิทนะครับบ่แนบชิดโค้งนะครับพี่น้องมันยังพะเยอพะเยออยู่นิดนึง นะครับ ส่วนของแท้นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ของแท้นี่คือ แนบสนิทเลยพี่น้อง แนบเนียนนะครับ ครับผมเอากับบอซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะ กับของแท้ของไม่แท้นะครับ ขอให้มันคมมันปาดได้ก็โอเคละนะครับ ของแท้หายเสียดายของก๊อปหายก็เสียดายนิดหน่อยนะ ราคาห่างกันก็เกือบ10เท่านะครับ ตัวนี้ 2,500 ตัวนี้ 260 นะครับนะกับเบิ่งเอาพี่น้อง กับพิจารณากันเอาเด้อใครจะเล่นของจริงของปลอมนะครับ ส่วนกล่องนะครับ พี่น้องกล่องก็ทำมาเหมือนของแท้นะ แต่ นี่ตัวนี้นะครับของแท้โลโก้ขีดยาวตัวนี้จะเงางามนะครับ จะเป็นเศษเงาเลยนะ ถ้าของปลอมจะไม่เงานะครับนี่ แล้วก็บาร์โค้ดไม่มีบอกชื่อรุ่นนะจ๊ะ มีแต่บอกยี่ห้อ แต่ไม่บอกชื่อรุ่นไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ส่วนด้านในกล่องนะครับ ด้านในกล่องก็จะมี ถุงธรรมดานะครับ ถุงธรรมดา ใส่มาเป็นถุงธรรมดา แล้วก็คู่มือนะครับ หนังสือรับรองนะครับ คู่มือหรือหนังสือรับรองจะเป็นรุ่นเก่าอยู่ เป็นรุ่น สักประมาณก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะพี่น้องนะ ตัวนี้เหมือนกับรุ่นสัก10 ปีที่แล้วนะ10 ปีที่แล้วจะใช้แบบนี้อยู่ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บ ก็จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่ายังเกาะ อย่างโบชัวนะครับ มันจะมีรูปมีดรูปอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนฟองน้ำก็คล้ายๆกัน สีดำๆเทาๆ คล้ายๆกันนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับมีด Spyderco Dragonfly 2 งาน OEM นะครับ พี่น้องครับ ก็ตัดสินใจเลือกกันเอาเด้อ ถ้าผู้ที่งบน้อย แต่อยากมี อยากพกนะครับ พกได้นะครับ พกได้ แต่ว่าให้มิดชิดนะครับ อย่าเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เอาไว้กรีดปาดตัดเฉือนทั่วไปพกงาน EDC นะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนะ กะเล็กๆครับผมก็แนะนำครับผมแนะนำตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงของจริงนะราคาแรง แต่ของก๊อปเนี่ยราคาไม่แรงนะครับ ก็มีเงิน500สามารถซื้อได้2ตัวแหละ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ ดูกันไว้นะครับ กะคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่แหละครับผมเอามาให้เบิ่งให้ชมกันมารีวิวให้เบิ่งกันว่า ของแท้เป็นยังไงของปลอมเป็นยังไงนะครับ คุณภาพยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ทดลองใช้ คมสิได้นานปานใดก็ยังบ่รู้เพราะว่าเพิ่งสั่งมานะจ๊ะเอา โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับบางคลิปสั่นไปก่อนนะพี่น้องคลิปยาวกะ บ่ทันมีของมารีวิวนะครับอ่ะ โอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ